ครับคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าในพระสมเด็จมีเหล็กไหลไพรดำหรือไม่ครับ
ครับ
เหล็กไหลไพรดำพบในตำราตรงไหนครับ
เยอะเลยนะถ้าเป็นปู่คำก็เขียนผงดำ
ผงดำ
นะครับถ้าเป็น เจ้าคุณเที่ยงก็บอกว่าเป็นเหล็กไหลเลยนะ
ครับผม เราส่องในองค์พระเนี่ยเจอเหล็กไหลไพรดำ
เจอครับ
ถ้าเจอเหล็กไหลไพรดำคุณสมบัติก็คือพระแม่เหล็กดูดติดไอแต่ละเม็ดเนี่ยมันคืออะไร
ครับต้องบอกว่าถ้าเอาภาษาพระเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าปรมาณูปรมาณูประแปลว่าที่สุด
อ๋อปลาอ๋อที่สุดเล็กที่
ที่สุดกับอนู
ครับผม
อนูที่เล็กที่สุดตัวที่วิเคราะห์ได้
ครับ
มันก็จบเรามีต้องแต่อย่างที่บอกแหละมันต้องไปหา master ตัวที่ตรวจอายุก็ถึง
ครับ
แล้วเอาตัวตรวจอายุถึงมาแยกธาตุ
ครับ
มาวิเคราะห์ธาตุพอได้ปุ๊บคราวนี้ ได้ ตลอดทั้ง ทุกองค์
ทุกองค์
ครับคราวนี้คลิปนี้เรามาดูพระเป็นหลักเลยนะครับแล้วดูว่า ถ้าใครจำค่าของคลิปที่แล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจอไว้ให้ที่เป็นกลุ่มเหล็กไหลไพดำนะครับดูว่ามีค่าเหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับพระองค์นี้นะครับก็ นะครับนี่ แม่เหล็กดูดได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ พิมพ์เนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ ฐานแซมใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ที่มีฐานคู่นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมนาดวางพระนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูดูใกล้ๆได้เลยครับ นี่นะครับ เม็ดที่เห็นนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมเคยเรียกเสมอว่าเป็นเหล็กไหลไพดำเวลาส่องจริงๆเนี่ยจะออกดำๆวาวๆเงินๆเดี๋ยวลองดูค่าครับที่อ่านออกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ โฟกัสที่จุดนี้นะครับคือเครื่องนี้เนี่ยโฟกัสเป็นจุดได้
เป็นจุดครับผม
นะครับดูเป็นจุดนะครับนี่เราเห็นมาแล้วพอจะเดาได้แล้ว ถ้าใครดูคลิป ผมมาเรื่อยๆนะครับจะรู้ว่าตำแหน่งนี้มันจะเป็นตำแหน่งสตรอนเตียมแล้ว นะครับส่วนค่าเนี้ยมันจะไม่ได้วิ่งสูงปรี๊ดเพราะว่าเราวัดแคลเซียมด้วย
ใช่ครับ
นะครับเราดูครบนะครับ แต่ก็อยู่เนี่ยจะเป็นตัว เอส อาร์ นะขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะ มีพาราเดียม silver นะครับสตรอนเตียมนะครับ นี่ พาราเดียมนี่ก็เป็นโลหะมีค่านะครับแพงกว่าทองคำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอตัวที่มาคู่กันนะก็คือ เหล็กนะครับ iron นะครับแล้วก็สตรอนเตียมนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือ ค่าที่ ตรงกับคือต้องมาด้วยกัน
ใช่ครับ
นะต้องมาด้วยกันถ้าแยกกันมาเป็นสตรอนเตียมอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะนี้เขามาด้วยกันนะครับ กลุ่มนี้นะครับ คราวนี้ เราเห็นได้ชัดแล้วว่า เม็ดตัวนี้ที่เราโฟกัสนะครับประกอบด้วยเหล็กและสตรอนเซียมซึ่ง เหมือนกับ ตัวเหล็กไหลไพดำแต่ค่าที่เราได้เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของแคลเซียม
แคลเซียมครับ
ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับคือกลุ่มที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย
ใช่
อยู่ตรงนี้นะครับแคลเซียมคาร์บอเนตคราวนี้ กับการถ้าเกิดผมกลับหลังนะครับต้องการดูว่าสรุปแล้วเนี่ยมีตัวโรเดียมไหมที่เราแพงกว่าทองเกือบสิบเท่าอ่ะนะครับแต่ก่อนสิบเท่าเดี๋ยวนี้ทองแพงขึ้นมาผมก็เลยจำนวนเท่าไม่ถึงนะครับเดี๋ยวลองดูอันนี้อาจใช้ค่าเดิมเพื่อดูว่า นะครับ คราวนี้ดูในอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ขององค์พระนะครับ ว่าเราเจอค่าอะไรบ้างแล้วตัวรวมๆนะครับ มาละ เครื่องก็ใช้เวลาห้าถึงสิบวินะครับในการอ่านค่านะครับ คือจริงๆถ้าวัดจริงๆองค์หนึ่งอาจต้องดูหลายๆจุดนะครับอันนี้ก็จะมีโรเดียมขึ้นมา อันนี้นะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หายไปนะขึ้นมาให้เห็นนะครับว่ามีนะครับ แต่ว่าองค์นี้เหมือนกับมีเปอร์เซ็นต์ของเงินค่อนข้างจะเยอะ นะขึ้นมาตลอดนะครับ พาราเดียม โรเดียมเนี่ยเห็นแล้วนะว่ามีองค์ประกอบอยู่นะครับ แล้วก็เงิน ทีนี้ในตัวของค่าเนี่ยก็คือว่าเวลาเขาอ่านไปเนี่ยถ้าค่าใดที่มันมีแสดงมากกว่าค่าอื่นก็จะค่อยๆหายไป
หายไป
แต่เราจะดูองค์ประกอบก็ดูระหว่างที่กำลังอ่านอยู่เนี่ยนะครับว่ามีค่านะครับก็จะเห็น
ระหว่าง ต้องครับ
โรเดียมนี่ขึ้นมาเลยนะครับ นะครับแล้วก็สลับกันนะครับแคดเมียมบ้างแล้วเพราะว่ามันอยู่กลุ่มนี้ อยู่ในกลุ่มพลังงานใกล้เคียงกันนะครับ
ใกล้เคียงกัน
นะฮะ เนี่ย
โรเดียมพาลาเดียมซิลเวอร์
กลุ่มนี้ โอ้โหนี่ตัวโลหะมีค่าทั้งนั้นเลยนะครับ silver นี่คือเงินนะครับพาราเดียมเนี่ยแพงกว่าทองคำ
ใช่ครับ กว่าโรเดียมก็แพงกว่า
นะครับ ส่วนโรเดียมเนี่ยก็แพงกว่าอยู่ประมาณ อ่าเดี๋ยวกลับไปหน้าเมื่อกี้ก็ได้ครับ นะครับ อ่าโอเคโรเดียมนะครับนี่แพงกว่าปกติเนี่ยแพงกว่าสิบเท่า ช่วงนี้ทองแพงขึ้นมาอาจจะเหลือแปดนะครับพาราเดียมเนี่ยแพงกว่าประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แพงกว่าทองนะครับ ส่วน silver ก็คือเงินนี่เรารู้ราคาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เหล็กอันนี้ก็คือถือว่า แปลว่าตัว โรเดียมจริงๆเนี่ยกระจายอยู่ในเนื้อองค์พระ ไม่ได้อยู่ที่เป็นก้อน
ใช่ครับ
กลุ่มที่เราเห็นเป็นก้อนๆเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มนี้นะครับเราลองแล้วไม่ว่าจะเป็นสีออกเงินเงินวาวๆหรือดำก็ดีเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลไพดำทั้งหมดนะครับทีนี้ เดี๋ยวลองอีกองค์หนึ่งนะครับถ้าเป็นกลุ่มนี้เพื่อให้เห็นภาพ คลิปนี้เดี๋ยวลองสักสององค์นะครับ องค์นี้นี่เป็น เนื้อนะครับแดงกวนอู นะครับ ที่เขาว่าใช้ไปออกรบนะครับ ลองดูครับผมดูด้านหลัง ลองดูเนื้อด้านหลังเลยนะครับ นี้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเข้ามาแล้ว อันนี้ผมไม่ได้เจาะจงที่ก้อนนะครับดูที่เป็นเนื้อพระเลยนะครับว่า ในเนื้อพระที่ต่างกันเนี่ยเราพบ โลหะมีค่าเหมือนกันไหมนะครับ นี่ Rh เนี่ย โรเดียมขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับธาตุหายากนะครับ
โรเดียม
ขึ้นมาละ
รูทีเนียม
รูทีเนียม
พาลาเดียม
พาราเดียมนะครับ
แคดเมียม
อย่างน้อยเนี่ยที่บอกแล้วครับว่า ตัวพาราเดียมนะครับกับโรเดียมเนี่ยคือตัวแพงนะครับ เนี่ยนะครับสองตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับ เหลือสามตัวนะครับ ก็จะมีโรเดียมมาที่บอกครับว่าเป็น มวลสารที่แพงกว่าทองนะครับสิบเท่านะครับปกติคือแพงกว่าสิบเท่านะครับส่วนพาราเดียมเนี่ยแพงกว่าทองประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่กระจายปนอยู่ในเนื้อพระนะครับ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เป็นก้อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดให้เห็นนะฮะ อ่านี้ ค่าพาราเดียมสูงกว่า นะครับก็
โรเดียมหายไป
โรเดียมหายไปนะครับแต่ว่าไม่ได้หายไป
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นแหละครับ
คือคืออยู่ในนี้แหละฮะเพียงแต่ว่านี่คือค่าที่เราอ่านตลอดเวลาที่เห็นนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้าดูตัว เป็นที่สำหรับตรวจพระนะครับ
สำหรับตัวพระ
นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทาง เอ็ม เอ็น ที นะครับเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีการพัฒนาร่วมกันนะครับเพิ่มค่าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จากตามตัวอย่างต่างๆนะครับคราวนี้ลองดูนะครับว่า ถ้าเราตรวจ ตัวที่ ตัวอื่นเพิ่มขึ้นนะครับเราเจออะไรบ้างนะครับ ดูนี่นะฮะสตรอนเตียมก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยแล้วเพราะเราใช้ตัวอื่นมาถัวด้วยนะครับ นะครับมี copper นะครับ คือทองแดงนะครับ สตรอนเซียมก็เปอร์เซ็นต์จะลดลงเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่มตัวของแคลเซียมเข้ามานะครับสัดส่วนมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับแต่สิ่งที่เราจะเจอแน่นอนก็คือสตรอนเซียมนะครับตัวนี้นะฮะ ที่เป็นตัวที่มาคู่กับ ตัวของเนี่ยนะฮะเหล็กไหลไพดำนะครับคือเป็น iron นะครับกับสตรอนเซียมนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเยอะนะครับคราวนี้ ตัวของ โรเดียม ค่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ว่ายังอยู่ซึ่งเราเห็นมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าค่าตัวอื่นเนี่ยเขาแรงกว่าเขาก็วัดเฉพาะค่าที่แสดงผลเยอะๆถ้ามันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มี
มันจะหายไป
แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า มีอยู่นะครับก็ยังมีเงินมีพาราเดียมเนี่ยพวกโลหะมีค่า
มีมาแวบๆให้เห็นนะครับ
นะครับ คือขึ้นมาว่าเจอ
ใช่ใช่
นะครับนี่ว่าไม่ได้มีเยอะ นะครับ นี่ก็เรียกว่าเราไปสำหรับตรวจเช็คระดับอนุธาตุนะครับนี่ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พระเชียงแสนนะครับแล้วก็ นะครับ จริงๆนี้องค์นี้หูข้างเดียวนะ แล้วก็เนื้อที่เขาเรียกว่าเนื้อแดงกวนอูนะครับเนื้อนี้นะครับนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเราดูสององค์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิป อีกคลิปนึงเนี่ยเราจะดูเนื้อแปลกๆบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะครับครับ